คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียังคงเดินหน้าลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็ลงพื้นที่ไปที่ท่าเทียบเรือโรงน้ำแข็งสิริไพโรจน์จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อไปรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงจากสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย จังหวัดสมุทรสงครามนะครับมีเรือประมงพื้นบ้านอยู่ประมาณ1,000 กว่าลำเรือประมงพาณิชย์ก็กว่า500ลำนะครับแต่ภาพรวมทั้งประเทศนั้นมีเรือประมงพื้นบ้านครับกว่า 50,000 ลำและเรือประมงพาณิชย์กว่า 10,000 ลำโดยสรุปปัญหาของชาวประมงจากสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 และ 2560 ซึ่งเป็นพระราชกำหนดที่มีขึ้นเพื่อมาแก้ไขปัญหา IUU Fishing คือการทำประมงที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมโดยสรุปปัญหาของผู้ประกอบการประมงนะครับข้อแรกก็คืออยากจะให้ภาครัฐนั้นเลื่อนเวลาการบังคับให้เรือประมงที่มีขนาดตั้งแต่30 ตันกอสขึ้นไปนั้นติดตั้งวิทยุสื่อสารหรือ VMS ทุกลำเพราะผู้ประกอบการมองว่าเป็นการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการติดตั้งลำละนับแสนบาทเลยก็อยากจะเลื่อนออกไปก่อนอีก3 ปีและอยากจะให้รัฐบาลครับเร่งในการแก้พระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 และ 2560 เพราะมองว่าพระราชกำหนดฉบับนี้นั้นมีการกำหนดขั้นตอนในการรายงานการทำประมงกำหนดขั้นตอนในการทำประมงที่ยุ่งยากมากเกินไปและบทลงโทษก็รุนแรงเกินไปส่วนข้อที่3ก็คือระหว่างการแก้กฎหมายพระราชกำหนดเนี่ยนะครับก็ให้มีการดำเนินการแก้กฎหมายลูกควบคู่กันไปเลยภายใน90 วันและข้อสุดท้ายครับให้มีการยกเลิกคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาชาวประมงและให้การแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวประมงนั้นขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีซึ่งคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าภาครัฐให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลังดำรงตำแหน่งนะครับก็ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาด้านการท่องเที่ยวรับฟังปัญหาเรื่องหนี้สินและก็ล่าสุดมารับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องชาวประมงนี่แหละนะครับโดยในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้คณะที่ปรึกษาก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วขอให้อดทนแต่ยืนยันว่าจะเร่งในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่ารัฐบาลและภาครัฐให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและก็จะเร่งในการลงไปรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนเพื่อนำปัญหานั้นมาแก้ไขให้โดยเร็วที่สุดครับ